สวัสดีครับ มาชมพระที่เป็นพิมพ์เจดีย์กันบ้างนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดก็เนื้อ มีหลายเนื้อเลยทีเดียวครับ พิมพ์เจดีย์นะครับ มาชม เนื้อหาจะสวย อันนี้ก็พระแบบนี้ก็จะเจอพบเจอเยอะนะครับ อ่าทีนี้ มาดูด้านข้างนะครับ โอ้โห องค์นี้ มีการปริและเซ็ตตัวหดตัวของขอบองค์พระนะครับ คลาสสิกมีเสน่ห์ นะครับ ปิรอยปิเซ็ตตัวคงคงคงรูปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไฮไลท์สำคัญนะครับ จุดสำคัญมากเลย พระองค์นี้ทำให้พิจารณาแล้ว แบบสวยคลาสสิกมีเสน่ห์ก็คือ นี่ครับใต้ฐานองค์พระ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ มี เม็ดสมเด็จ บางขุนพรหม รูปใหม่ ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ โอ้สุดยอด มาดูนะครับมาดู ด้านข้างอีกด้านนึง พระนี่พระบางขุนพรหมเนี่ยเป็นการใช้ตัดแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องนะครับ ปั๊มด้วยมือคนแล้วก็มาตอกใช้ตอกตัด นี่ก็มีอีกเม็ดนึงครับ นี่นี่ กำลังองค์พระนะครับ เข้าชมกัน เพื่อเป็นความรู้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ